รกเลยวันนี้มาสวนฉายเดี่ยวเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ดีใจครับที่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู
เออ
แต่ว่ามีคนมาอยู่ครับ
ถ่อมตัวนะเราอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมาก
ปกติเราจะออกงานคู่พอต้องเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงรู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าไม่เหงาแต่ว่าเป็นอีกเขาเรียกอะไรเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งใช่
moment หนึ่งเออ
อืมๆ
ได้มาลองแบบฉายเดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่คู่ครับแต่ว่าก็รู้สึกดีที่แฟนคลับมา
อืม เออวันนี้ได้คุยอะไรกับเขาไหมคะว่าเออวันนี้จะมาคนเดียว
ปกติเรา กับ คุณเจมีไนน์
อ่าไม่ได้คุยครับสงสัยหลับอยู่ตอนนี้
<laughs>
<chuckles>
เออ
ปกติเวลาเราออกงานมันจะมีรูปคู่เนอะเวลาโยนส่งมุกกันอะไรกันเงี้ยวันนี้พอเขาไม่มารู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าส่งมุกกับตัวเองครับ
อ่า
เออก็เล่นคนเดียวเต้นคนเดียวไป
ว่า
เรียบ
ใช่ก็เต้นคนเดียวไปเลยบนเวที
เลย เออชิลๆอยู่แล้ว
ชิลๆอยู่แล้วครับ
<laughs>
สามารถจ้างได้ครับแต่ว่าถ้าจะดีก็คู่ก็ได้ครับ
เออ เออ
อ่าบอกที่บอกว่าเขาเป็นคนแกะท่าให้
เออ
อะไรครับ
เขาเป็นคนแกะท่าให้เหรอ
อ๋อใช่ผมไปดูในไอจีเขา
เออ
ใช่แล้วผมก็เต้นตาม
เออ
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเขา
เป๊ะเออ
อืมเป็นไงช่วงนี้ยังทำงานแบบ
งานหนักเออไม่หยุดเลย
ทุกวันอยู่ไหมคะ
ครับก็
7 วันต่ออาทิตย์อยู่ไหม
ครับก็มีครับ
ตัวตนอยู่ตรง
มีเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม
ดิจิตอลเออเป็นไงฮะกับการทำงาน7 วันอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันหยุดแทบไม่มีวันหยุดเลย
อ่าสนุกครับสนุกมากครับใช่ครับหาตังค์ครับ
เออ
ไอ้จริงเรามี energy สูงขนาดนั้นเลยเห
เออ
ทำงานหาตังค์ครับ
รอโฟร์ <laughs>
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออเรามี passion จะ
เออไปรุ่นสร้างตัว เออเรามี passion ยังไงอ่ะเออเรามี passion
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป้าหมายของผมคือเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ครับไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานอยากเลี้ยงดูพ่อ
ยังไง
เออ
แม่
เออ
ก็คืออยากให้อยู่เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงดูเอง
ใช่ครับเดี๋ยวนอนเฉยๆอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยว
เออ
เออ
ไปเอง
เอ
เออ
อ
เออ
ใช่
เออเรามีเป้าหมายอย่างนั้นเลยเหรอโฟร์
เออ
ใช่เป้าหมายของผมชัดเจน
มีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมว่าเออเรามีเป้าหมายอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
เออ
อ่าไม่ได้คุย
<laughs>
<laughs>
เออทำไมเราถึงไม่ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขาก็เออว่าเราเออเราอยาก
เขินครับ
เอา
เขิน
เออแต่เขาก็ไม่รู้เนาะ
เขาน่าจะรู้แล้ว
เออจริงๆเขาเป็นห่วงไหมเราทำงานหนักขนาดนี้แบบเด็กอายุ18
<laughs>
ปีเองแต่ว่าทำงานเยอะมาก
อ่าเป็นห่วงนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงเขาบอกว่าดีแล้ว
อา
อืม
ใช่ครับจะได้แบบจะได้ฝึกจะได้เก่ง
โอ้ เออปกติเขาดูแลเรายังไงเวลาอยู่ที่บ้าน
ๆเขาดูแลครับอ๋อถ้าเป็นแม่ก่อนแม่ก็จะคอยแบบเวลากลับมาจากบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเช็ดหน้าให้เครื่องสำอางให้
อา
อืม
ส่วนพ่อก็จะคอยขับไปส่งนู่นนี่นั่น
อาอย่างเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างงี้เขาบำรุงเป็นพิเศษไหม
อาหารการกินเหรอไม่ครับกินเองครับ
อืม
<laughs>
หากินเอง
หากินเองด้วย
ใช่เขาให้หา
อย่างณตอนนี้เองเขารู้ไหมว่าแบบเฮ้ยเราคือ
ซุปอาอา
ซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮอย่าใช้คำว่าซุปเปอร์สตาร์ผม
เออ อะเราดังแล้วเราดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหม
เออ เราดังแล้วดังแล้ว เออ
ครับ
เขารู้ไหม
อ่าครับเขารู้ครับ
อา
<laughs> เราดูเขินเนาะเออ
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีแฟนคลับไปด้วยเลยไหมตอนนี้
ครับใช่แม่ก็ดูแต่ผม TikTok แม่ก็ขึ้นแต่หน้าผม
เออเวลาเราไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบมีแฟนคลับเข้ามาทักทายไหมโฟร์ท
เออ
อ่าหมายถึงทักทายพ่อแม่อะครับ
ทักทายเราทักทายพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยทักทายครอบครัวเออ
ทักทายเราต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับเวลามาเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยมาเดินกับแม่อะไรอาจจะมีคนขอถ่ายรูป
อา
เขาดีใจไหมวันนี้แบบลูกเราแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาก็น่าจะดีใจอยู่นะแต่ว่าเขาไม่แบบเขาไม่แสดงออก
ไม่แสดงออก
อาๆ
ผมไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้กับ
เออ
คนในครอบครัว
เออ
จริงๆคือพอมันมีงานเยอะอย่างนี้เราวางแผนการเรียนด้วยยังไงเพราะเดี๋ยวก็จะต้องแบบเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอีกหนึ่ง
อ๋อใช่ครับก็ต้องจัดการดีๆครับการบริหารทรัพเขาเรียกอะไรการบริหารเวลาเนี่ยสำคัญมาก
เออเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ
เปิดเทอมน่าจะสิงหา
สิงหาใช่ไหมคะ
เดือน 8
คือเข้ามหาลัยแล้ว
หลายๆคนชื่นชมเนาะกับคณะที่เราเข้าได
เดี๋ยวชื่นชม
โอ้โฮครับผม
้
เออทำไมเราตัดสินใจเลือกนิติศาสตร์อะโฟร์
จริงๆแฟนคลับเนี่ย เออจริง
ที่จริงมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับตอนแรก
อ้าวยังไงเราคิดยังไงตอนแรก
อยากเข้าเศรษฐศาสตร์
อาเศรษฐศาสตร์
อ่า
แต่
อ๋อ
หนูมันเครียดเกินไปมันเครียด
ว่า ไม่ใช่เครียดครับ
ผ่านมาแล้ว
<chuckles> พอดีเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมสมัครไปเศรษฐศาสตร์แล้วมีนิติด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สมัคร
อา
ระดับสอง
เศรษฐศาสตร์ไปก่อน
อา
แต่ว่าไม่ได้เลือกอันดับ2
อา
ผมเนี่ยด้วยความนอนน้อยนอนไม่พองะ
อา เราไม่พอ
<chuckles> ก็เลยเวลาแบบส่งใบสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับส่งไปซ้ำแต่ว่าเกณฑ์อะเกณฑ์คะแนนอะไรอย่างเงี้ยผมไปสอบมาแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว
อืม อา ครับ
แต่ว่าส่งใบสมัครซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ที่ไปสัมภาษณ์
อา
ใช่ก็เลย
อืม
<sighs> เสียดายเซ็งไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาอีกคณะหนึ่งนิติศาสตร์
เสียดาย อา อา
นิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่10คน
อา
รอบที่2รับ10คนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นไม่ กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบไป
อืม
เรียนพิเศษ
อะฮะ
พอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
ครับดีใจมากเลยครับ
จริงๆมันก็
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมาก
เออ ตอนเราตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์เราคิดยังไงว่าเราไหวไหมต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ๆคิดว่า ไม่พูดว่าไหวดีกว่า
เออเออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงก็แปลกเหมือนกันที่แบบว่าไปเรียนด้านกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้ไปเรียนการแสดงหรือว่าเบื้องหลังทำไมเราถึงตัดสินใจเล่นด้านนี้
คิดว่าน่าจะทำได้
คดี
ใช่ครับไม่ มันเป็นเรื่องหลักสูตรกฎหมายเขาเรียกอะไร เทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจอะไรประมาณนี้ใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีไม่อาจจะไม่เป็นทนายอาจจะไปบริษัทเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต
อืม
เป็นเพราะข้อกฎหมายในการเปิดธุรกิจหรืออะไรที่มันปกป้องตัวเองในอนาคตอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ใช่ครับผมคิดว่าสมมุติถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วเรารู้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบ
อา อา อะฮะ
ในอนาคตเนอะมันต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะคิดจะวางแผนเรื่องนี้ไงบ้าง
ไปด้วยเออ
ครับ ก็ทำแบบที่เคยทำมา
อือฮึ
เออ
ใช่ก็บริหารเวลาดีๆก็เวลาจะไปเรียนก็แจ้งคิวล่วงหน้า
อืม
ที่
อืม
อืม
จริงๆคือนอกเหนือจากเราครอบครัวที่ดีใจเราติดแบบนิติศาสตร์แล้วแฟนคลับก็เหมือนเช่า LED แบบ congratulation เราเยอะมาก
อุ๊ย ใช่ครับ ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณที่เห็น เขาเรียกอะไรเห็นความสำคัญนะครับ
ได้นับไหม
เออ
LED กี่อันที่แฟนคลับเช่าไว้อะไร
ได้มีโอกาสได้ไปดูเก็บ project บ้างไหมครับ
เออ
มีครับได้ไปดูที่ตึกแกรมมี่ครับก็ได้ถ่ายมาด้วย
อาอ๋อที่ตึก อา
ดีใจดีใจ
ได้คุณไหมคุณตามเก็บโปรเจกต์ไหมตามเก็บโปรเจกต์แฟน
ครับก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามไปครับวันนั้นไปแกรมมี่ที่ตึกแกรมมี่ก็เลยแวะไปหา
อืม
ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหมคะกับการที่แบบว่าเราแบบสามารถทำได้ ยังครับยังไม่ใช่ให้ตัวเองเลย เก็บตังค์เก็บตังค์
ไม่เราอยากให้รางวัลตัวเองไหมโฟร์ทในการทำงานทั้ง
เออเรียน
ก็
โอ๊ย
ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเรียนอะไรเงี้ยในขณะที่เราอายุแค่นี้เองอะไรเงี้ย
ด้วย ได้เที่ยวก็ได้
โอ๊ยผมว่าแค่นี้ก็รางวัลสำหรับผมแล้วแค่แบบ
อะฮะ
มีคนมาชอบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็รางวัล
รักเราเออ อืม
รู้สึกเหมือนเราชอบการทำงานมากเลย
ชอบครับ
ด้วยวัยเท่านี้ทำไมถึงแบบชอบอยากทำงานมากๆขนาดนี้
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันมีความตื่นเต้นมันมีความอะดรีนาลีนหลั่งเวลาแบบมาเจอผู้คนเยอะๆมาเจอแบบอะไรเยอะๆแล้วก็ต้องมาแบบทำในสิ่งที่เราไม่กล้าอะไรเงี้ยเช่นมาเต้นต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ อะฮะ พูดคุยเยอะๆเออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ ก็วงการบันเทิงเขาเรียกว่าอะไรงานเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่
อืม
เพิ่งเจอว่าตัวเองชอบมากๆครับแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆ
อืม
แสดงว่าความสุข
ขอโอกาส ได้ผมได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบออกงานทำงานใช่ไหมคะ
ทุกครั้งนะครับ
อืม
แต่คุณทำงานหนักมากมันมีเป้าหมายอะไรในอนาคตที่อยากได้
เป้าหมายในอนาคตก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่เลยครับเป้าหมาย
อันนี้เลยตอนนี้เราเป็น
ก็โอเคโอเคแหละตอนนี้เลยนะโอเคเลยนะ
โอเค
โอเคนะโอเคคร
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ